เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กรมบัญชีกลางจัดพิธีมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง ครั้งที่ 10 ประจำปีงบประมาณ 2566 ให้แก่หน่วยงานที่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ตามขั้นตอนการบริหารด้านการเงินการคลัง 5 มิติ ซึ่งมีหน่วยงานที่ได้รับรางวัล 37 หน่วยงาน และ 17 จังหวัด รวมทั้งสิ้น 74 รางวัล โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากนายพิชัย ชุณหวชิร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธี ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล
วันนี้เขาก็มีประกวดกันหลายรางวัลส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง การเรื่องการจ่ายเงินให้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ให้มันถูกต้องครบถ้วนแม่นยำเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น ของการทำงานแต่ทั้งหมดนี้ในที่สุดก็จะถูก ทำให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในทุกๆประเทศเนี่ยความรวดเร็วก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเป็น real time ทุกอย่างจะเดินไปสู่ real time เป็นระบบใหญ่ระบบย่อยนะครับถ้าอย่างนั้นความรวดเร็วก็จะมา การทำที่มัน real time เนี่ยมันจะทำให้งานซับซ้อนหายในมุมมองของ คนที่ดูแลระบบแต่ผมเข้าใจว่าวันนี้ก่อนจะระบบจะใหญ่จะดีได้เนี่ยระบบย่อยๆเนี่ยต้องเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เขามีการ พิจารณาและประกวดให้รางวัลเหล่านี้นะครับ
ในแง่ของการเป้าหมายเบิกจ่ายที่เราตั้งไว้ 80% กระทรวงคลังเนี่ยมันเป็นไปได้
จริงๆก็ทุกครั้งเราก็จะตั้งไว้ 80 แล้วก็การเบิกจ่ายจริงๆก็อยู่ใกล้ๆนะครับ7เลย 75 ขึ้นไป แต่ว่าถามว่าเป็นอย่างไรมันก็มียกเว้นเมื่อปี ที่แล้วนะครับ ที่ว่าเบิกจ่ายช้ากว่าจะเริ่มจริงๆโน่นนะฮะ มิถุนาอะไรนั่นนะฮะมิถุนากรกฎาเพราะนั้นปีแล้วก็เลยการเบิกจ่ายก็ เร่งเต็มที่แต่ว่า ก็น่าจะต่ำกว่าเป้านิดหน่อย ปีนี้หวังว่าทุกอย่างสะสมมาปีที่แล้วเราน่าจะได้ดีกว่าเป้าครับ
ท่านจะมีการเร่งรัดการเบิกจ่าย
เร่งรัดเนี่ยเราก็เร่งรัดการเบิกจ่ายที่ส่วนใหญ่เราจะเร่งรัดการเบิกจ่ายที่เป็นรายจ่ายนะเป็นการก่อสร้างเพราะว่างานรายจ่ายพวกนี้เนี่ยมันจะกระจาย นะไปสู่การจ้างงานในท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นเพราะส่วนใหญ่แล้วรายจ่ายพวกนี้ถ้าไม่ของรัฐเนี่ยถ้าไม่ใช่โครงการใหญ่ จริงๆเลยก็จะเป็นโครงการย่อยๆนะครับที่อยู่ในแต่ละพื้นที่
ท่านครับ IMF